สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ Honda Civic dimention เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย vtec Auto คันนี้ปี สองพันห้า ค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ลายไม้รอบคันนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะคันนี้ใช้งานรถหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ระยะเวลา สามถึงสี่ ปีนะคะ รถขับดีมากๆเลยนะคะ Civic นี่ขึ้นชื่อเรื่องการขับขี่อยู่แล้วค่ะ ขับดีปลอดภัยนะคะ ขับง่ายมากๆเลย แล้วก็เครื่อง vtec เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นไม่ถึง สองแสน นะคะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้นะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อเงินสดนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมราคาต่อรองได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ อาชีพค้าขายขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้นะคะ มีเงินเดินบัญชี มีเครดิตยิ่งดีเลยค่ะ Honda Civic dimention เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย vtec Auto คันนี้ปี สองพันห้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ